ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ไม่ว่าจะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็มักจะป่วยค่ะ วิตามินซีตัวช่วยสู้หวัดจะทานเป็นผักผลไม้หรือว่าทานเป็นอาหารเสริมก็ช่วยให้มั่นใจได้มากขึ้นนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันต้องทาน 500ถึง1,000 มิลลิกรัมต่อวัน กระปุกนี้ก็ 2 เม็ดค่ะ ตัวตึงยืนหนึ่งที่ต้องทานในช่วงปลายฝนต้นหนาว กดตะกร้าเลยค่ะ แขนขาหอม หอมไปทั้งตัวเลยค่ะคุณน้า จัดมาอีกกลิ่นแล้วค่ะ ติดใจ แพลนเต้ซากุระ White Body Lotion SPF 50 PA บวกบวกบวกให้ผิวดูขาวชุ่มชื้นอมชมพูดูสุขภาพดีด้วยสารสกัดเข้มข้นจากดอกซากุระกลูตาไทโอน คอลลาเจนและวิตามินเนื้อครีมเข้มข้นซึมไวไม่เหนอะหนะและที่ชอบที่สุดกลิ่นหอมมากๆ แนะนำเลยค่ะ ร้านนี้ส่งไวมาก ถ้าฉีดหน้าดึงหน้าก็จะเด็กแค่หน้า แต่ถ้าทานตัวนี้คือเด็กลงทุกเซลล์ เราเคยแนะนำ NAD+ ไปหลายตัวเลยค่ะ แต่ตัวนี้ของ u s l a m ไม่ได้มีแค่ NAD+ เท่านั้น มี Trans Resveratrol และ Trimethylglycine ด้วยค่ะ นอกจากช่วยให้เซลล์ไม่แก่ไม่เป็นโรคแก่แล้ว ยังช่วยต้านอักเสบบำรุงหัวใจ ตับสมอง ลดความเครียด เร่งการผลิตคอลลาเจน อายุจริงเยอะแต่อายุเซลล์ยังน้อยด้วย NAD+ จาก u s l a m วันละ 2 เม็ดสั่งตอนนี้โปรโมชั่นดีมากๆเลยค่ะ ปากอวบอิ่ม เติมเต็มร่องปาก feel แบบเติมฟิลเลอร์ปากมาเลยแม่ อิ่มฟูมาก เอเวอลิน เอเวอร์มี Lover Shine Lip เบอร์ 03 Ethereal Coral สีชมพูพีชสีสวยหวานมาก ๆ เลยค่ะ เป็นลิปที่มีส่วนผสมของ Murasaki Extract Multi Peptide Raspberry Seed Oil ช่วยเติมเต็มร่องลึก ฟื้นฟูปากที่ดำคล้ำให้ดูกระจ่างใส สมานผิวที่แห้งแตก เติมความชุ่มชื้น จากปากที่แห้งซีด เปลี่ยนเป็นปากที่อวบอิ่ม เต่งตึง ประหนึ่งฟิลเลอร์ปากมาเลยค่ะ และมีสีที่สวยหวานถูกใจมากๆเลยค่ะ เขามีให้เลือกถึง 5 สีเลยนะคะ ทุกคนต้องไปลองกดเลือกสีในตะกร้าเลยค่ะ Everme Lover Shine Lip จากแบรนด์ Evelyn ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ